สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเอาของที่ใช้หมดแล้วนะคะ เอามาให้ดูแล้วกันเนาะว่าใช้ตัวไหนแล้วเป็นอะไรยังไงนะคะ ก็อันแรกเลยละกันก็เป็น เจลล้างหน้าก่อนนะคะ ตัวนี้เป็น Back to Basic นะคะ อันนี้เจลล้างหน้าที่ผสมมะขามป้อม ทำมาจากมะขามป้อมนะคะ ซึ่งมะขามป้อมก็จะเป็น อะไรที่เกี่ยวกับวิตามินซีใช่ไหมผลัดเซลล์ผิวนะคะ ก็ทำให้ผิวแบบว่าดูกระจ่างใสขึ้นประมาณนั้นนะ หลังจากที่ใช้แล้วมันก็จะเป็นแบบว่าผิวมันจะดูแบบไม่ได้แห้งเกินไปนะคะ มันจะดูแบบ ชุ่มชื้นแต่ว่าขาวกระจ่างใสนะคะ ก็มันจะเป็นเนื้อเจลกลิ่นมันก็จะออกแบบ เปรี้ยวๆอ่ะมะขามอะไรประมาณนั้นไม่ได้แสบไม่ได้รู้สึก ผิวแห้งจนเกินไปนะคะ ก็ ดีค่ะจะบอกว่ามันดีจริงๆ ก็คือใช้เหมือนโฟมเจลล้างหน้าทั่วๆไปก็คือว่าผสมกับน้ำแล้วก็ลูบบริเวณใบหน้านะคะ ทีนี้มาถึงอันต่อมาเลยนะคะ ก็จะเป็น เกี่ยวกับ เช็ดเครื่องสำอางบริเวณรอบดวงตาแล้วก็ ปากอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มาดูของอันนี้จะเป็นตัว tester นะ เป็นของ Etude นะคะ Etude House นะ ก็เป็นอันเล็กๆไซส์เล็กๆขนาดนี้ค่ะ อันนี้ไปหาซื้อมาเองอันนี้นะ ก็จะเป็นของ Etude House ที่ข้างบนมันจะเป็นน้ำมันส่วนข้างล่างจะเป็น น้ำใช่ไหมเวลาใช้ก็เขย่าใช่ไหมคะที่เป็นถ้าไซส์ใหญ่มันก็จะเป็นฝาอย่างนี้แหละ เป็นฝาสีชมพูลักษณะนี้นะคะ เวลาใช้ก็เขย่าชุบใส่สำลีแล้วก็เช็ดตาแล้วก็ปากอะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่ามันเช็ดออกดีแล้วก็ง่าย แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าเข้าตาแล้วแสบค่ะแสบคือมันใกล้เคียงบริเวณตานะคะ มันต้องเข้าตาแน่นอนอยู่แล้ว ซึ่งมันจะบอกว่ามันแสบตานิดนึง แต่ก็พอทนได้ แต่ว่าก็ออกดีนะคะ ก็ประมาณนั้นนะ ทีนี้มาถึงอันต่อมาอันนี้เป็นของ MTI นะคะ อันนี้เป็นไซส์ขนาดทดลองเหมือนกัน สีดำนะ เป็นที่เช็ด เครื่องสำอางทั่วทั้งใบหน้าเลยนะคะ เช็ดตาเช็ดปากได้ เช็ดหน้าได้อะไรอย่างเงี้ย มัสคาร่าที่กันน้ำอายไลเนอร์ที่กันน้ำออกได้ง่ายมากเป็นของ MTI นะคะ ไม่รู้ว่าเขาไปหาซื้อที่ไหนกัน เพราะว่าใน เราไม่เคยเห็นช็อปหรือว่าต้องเป็นสมาชิกหรือเปล่าเราไม่รู้นะ หรือว่าบูธวสันในห้างหรือ ไปหาซื้อที่ไหนก็ไม่รู้ อันนี้เราได้มาจากงานสหพัฒน์นะคะ เราอยากได้อีกนะ ไปหาซื้อที่ไหนเราไม่รู้ใครรู้ก็บอกที่คอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอแล้วกันเนาะ MTI นะคะ ก็ เป็นไซส์ขนาดทดลอง เราอยากได้อีกอยากได้อันใหญ่มาใช้เพราะว่ามันเข้าตาแล้วมันไม่แสบมันหลุดง่าย คือแต่งตาเยอะๆแต่งปากแบบหนาจัดๆอะไรเงี้ยมันก็ออกได้หมดนะคะ แล้วก็ออกเร็วออกดีไม่แสบตาเลย แล้วก็เช็ดหน้าได้ก็คือครบขั้นตอนอยู่ในขวดเดียว มันดีมากไม่มีกลิ่นกลิ่นมันออกจะหอมนิดๆแทบจะไม่มีกลิ่นเลย เราชอบอะไรลักษณะนี้นะคะ ที่อะไรที่เกี่ยวกับเช็ดตาเช็ดปากเช็ดหน้าอะไรประมาณนี้นะโอเคค่ะ มาถึงอันต่อมาเลยก็จะเป็นโลชั่นบำรุงผิวนะ โลชั่นสูตรน้ำอันนี้เป็นของ ฮาดะนะคะ ก็เป็นสูตรสำหรับคนผิวแห้งนั่นแหละ มันก็จะแบบ ใช้หมดไม่รู้ขวดที่เท่าไหร่แล้วอันนี้เป็นไซส์ขนาดทดลองปริมาณอยู่ที่ 30 ml 90 บาท หรือ 99 บาทจำไม่ได้เหมือนกันนะคะ ก็ใช้แบบหลังล้างหน้าตบๆใช่ไหมมันก็เหมาะดีสำหรับคนที่แบบว่าผิวแห้งมากๆนะคะ มันจะเหนียวๆดีฉ่ำๆดี โอเค ก็ใช้มาหลายขวดแล้วนะทำไมถึงไม่ซื้ออันใหญ่ก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นคนชอบแบบอันเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็จบนะ ทีนี้ก็มาถึงอันต่อมาเลยเป็น ขนาดทดลองอีกแล้วนะคะ อันนี้ได้มาจากงานน่าจะเป็น Mary Kay นะ ของ SK2 ค่ะ กระปุกเล็กๆ น่ารักมากๆเลย <laughs> จุ๋มจิ๋มน่ารักมาก ดูดิ เล็กมากๆเลยนะคะ ก็กระปุกแดงๆนะ SK2 นะคะ ก็ตัวนี้มันก็คือSK2 Essential Powder นะคะ มันก็เป็นบำรุงผิวเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ย หลังล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเนื้อแบบครีมๆอะไรเงี้ย พอลงตัวอื่นไปก่อนแล้วก็ลงตัวนี้ทับ มันก็จะช่วยแบบว่าให้หน้าขาวใสแล้วก็ลดริ้วรอยได้นะคะ เราจะบอกว่าเราใช้แค่นี้ปริมาณแค่นี้ไม่รู้เรื่อง 2.5 กรัม ก็คือไม่รู้ว่าหน้าดีขึ้นไหมนะ ก็เลยแบบไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดี แต่ว่าเท่าที่แบบสัมผัสกับเนื้อครีมของมันแล้วโอเคมันดีมากๆ ก็คือมันนุ่มมันเนียนประมาณนั้น ทีนี้มาถึงอันต่อมาเลยเป็นมาร์ค ELE นะคะ ELE ก็คือ ELE ใช่ไหมตัวนี้จะบอกว่า 50 กรัมใช้ได้นานมากๆ เพราะว่าใช้อาทิตย์ละครั้งถึง 2 ครั้ง แล้วก็มันจะเป็นกระปุกอย่างนี้นะคะ ก็ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ไม่รู้ แล้วแต่คนขายนะ ก็จะบอกว่ามันดีมาก มันเหมาะกับผิวเรามากๆเลย ก็คือว่าหลังจากล้างหน้าเสร็จนะคะ แล้วก็ทาตัวนี้โบกเยอะๆทิ้งไว้ พอสักพักหนึ่งมันจะเนื้อครีม มันจะเป็นเนื้อครีมหนักๆ สักพักหนึ่งเนื้อครีมมันจะซึมเข้าผิวแล้วหน้ามันจะชุ่มชื้นเนียนเด้ง คือนุ่ม หน้าจะนุ่มขาวใสจริงๆค่ะ ก็คือล้างทีเดียวตอนเช้านะคะ ก็คือตื่นขึ้นมาหน้าใสแบบเด้งจริงๆ ไม่รู้เขาทำด้วยอะไรนะคะ เราชอบมากๆเลยนะ ก็ประมาณนั้นลองไปหาใช้ดูแล้วจะติดใจ เราชอบมาก เป็นมาร์คที่แบบว่าไม่ต้องล้างออกใช้แบบอาทิตย์ละครั้งก็โอเคแล้วประมาณนี้นะคะ แบบ ชอบมากๆเลยอันเนี้ย พูดถึง L นะ L ลี่นะ ทีนี้มาถึงอันต่อมาค่ะ ก็จะเป็นอันนี้ครีมบำรุงมือนะ เป็นครีมบำรุงมือแล้วก็เท้านะคะ เนื้อมันจะหนักๆ ก็คือพอแบบบำรุงไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะแบบว่า มือเราจะนิ่มอะเราส่วนใหญ่เราเอามาใช้กับเท้าเพราะว่ามันจะทำให้เท้าเรานิ่มขึ้นนะคะ เป็นกระปุกแบบลูกท้ออย่างเงี้ย สมัยก่อนมันมีขายอยู่ที่ร้านคามาดแล้วหลังๆไม่รู้ว่าร้านคามาดเขาแบบหายไปไหนไม่รู้นะ ก็เลยไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนนะคะ เป็นกระปุกเนื้อครีมอย่างนี้แหละ ปริมาณไม่เยอะใช้แป๊บเดียวก็หมดประมาณไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำหมดนะคะ ก็จะบอกว่ามันดีมาก กลิ่นมันหอมติดมือดีจริงๆ แล้วก็มันใช้ดีมากๆเลย กระปุกก็น่ารัก น่ารักมากๆเลยนะ ราคาจำไม่ได้แล้วล่ะ ชอบอะ แต่ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนนะคะ ก็เคยเห็นอยู่ร้านขายเครื่องสำอางร้านหนึ่งที่เขาจะเป็นร้านประเภทแบบนำเข้าแบบเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเขาจะอันนี้เป็นของนำเข้าใช่ป่ะ มันจะมีขายอยู่ประมาณนี้แต่ราคาไม่แพงหรอกค่ะไม่ถึง100แต่ว่ามันดีใช้แล้วแบบมือนุ่มดีจริงๆ โอเคมาถึงอันต่อมาเลยเป็นแป้งนะ อันนี้เป็นแป้งของ บิซูนะคะ เป็นแป้งใช้หลังจากลงรองพื้นเสร็จแหละ มันคุมมันดีแล้วก็กลิ่นหอมแบบดีมากๆเลยที่เราลองใช้มันเป็นตัว tester นะตัวนี้เบอร์ 02 ค่ะ เป็นสีแบบกลางๆ เนื้อๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เป็นไซส์ทดลองนะคะ ปริมาณจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าก็ใช้นานอยู่เหมือนกันเนาะ คือเราชอบมันเนื้อมันดี มันเนียน มันคุมมันดีนะคะ แล้วก็ติดทนกลิ่นหอม เนื้อของผงแป้งมันละเอียด คือแบบใช้แล้วไม่เป็นสิวอุดตันไว้มาถึงอันต่อมาเลยเป็นแป้งไม่ใช่ผสมรองพื้นค่ะ เป็นแป้งหลังจากลงรองพื้นเหมือนกัน แป้งฝุ่นธรรมดานี่แหละ เป็นแป้งควบคุมความมันได้ ค่อนข้างดีมากจริงต้องบอกตรงนะคะ ของจีโน่แมเกนะเขาจะมีหลายสีใช่ไหมกระปุกเล็กๆลักษณะนี้นะคะ มันคุมมันดี ไม่รู้สึกว่าไม่มีกลิ่นนะ แต่ว่าเราก็ใช้จนหมด เราซื้อสีเข้มเข้มกว่าผิวหน้าของตัวเอง แต่เราก็เอามาไล้บริเวณแบบกรอบหน้านะคะ บางทีกับ ช่วงกลางหน้าที่มันๆอย่างเงี้ยมันคุมมันดีมากๆเลยไอ้ตัวนี้เป็นสำหรับแบบ oil control นั้นราคาอยู่ที่ไม่แพงหรอกค่ะของจีโน่แม่เกนะคะ ลองไปดูนะที่ร้านBeauty Buffet นะมันจะมีขายนะคะ แล้วก็อันต่อมาเลยเป็น อันนี้เป็นของ Laneige นะคะ เป็นSnow BB Shooting BB สูตรน้ำนะที่มันจะมี ตัวนี้เป็นตัว tester นะคะ เราได้มาจาก ใช้บัตรเครดิตแล้วเขาส่งใบแจ้งหนี้มาให้ที่บ้าน แล้วก็จะมีโบชัวใช่ไหมโบชัวแล้วก็ตัดในโบชัวนั่นแหละไปแลกเอาตัว tester ของที่เคาน์เตอร์ของร้าน Laneige ในห้าง มาทดลองใช้นะคะ ปริมาณอยู่ที่ 2 กรัม ปรากฏว่าใช้ไม่ถึงเดือนหรอกค่ะ แต่ว่าจะบอกว่ามันใช้ดีมากๆทุกครั้งที่เราใช้ตัวเนี้ย หน้ามันจะออกแบบฉ่ำๆวาวๆแบบหันไปไหนแบบว่าเป็นมิติอะนึกออกไหม ช่วงนี้มันเป็นเทรนด์แบบว่าหน้าฉ่ำวาวใช่ป่ะไม่ใช่หน้ามันนะคะ คือหน้าจะฉ่ำๆอิ่มๆน้ำก็คือทุกครั้งที่ใช้ตัวเนี้ยแล้วออกจากบ้านคนจะทักว่าวันนี้ใช้แป้งใช้รองพื้นยี่ห้ออะไร หน้ามันวาวมันฉ่ำมากๆเลยนะคะ ก็กันแดดด้วย 50 เท่า แล้วก็ PA บวกแล้วก็ PA บวก 3 ตัวนะ โอเค ก็ตัวนี้แหละ เราชอบมากนั้นก็จะเป็น พับลักษณะอย่างนี้ให้นะคะ โอเค <laughs> เล็กๆอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะไปหาซื้อไซส์ใหญ่มาใช้ แต่ก็แบบดูแบบ BB ที่อยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งของตัวเองก็เยอะอยู่ก็เลยคิดว่าใช้ของที่มีอยู่ให้หมดก่อนแล้วค่อยไปหาซื้อตัวนี้แล้วกัน เราชอบมากจริงค่ะตัวนี้ เป็น BB ของ Laneige นะคะ ที่มันเป็นสูตรน้ำใช่ไหมตรงนี้จะเป็นฟองน้ำซึ่งจะมีตัวครีมตัว BB อยู่นะคะ เวลาใช้ก็เอาฟองน้ำแตะๆแล้วก็กดๆอย่างเนี้ยมันปกปิดดีแล้วก็ มันฉ่ำมันวาวดีเหมือนผิวสุขภาพดีก็เลยชอบสิ่งนี้นะโอเค <laughs> ทีนี้พูดเรื่องนี้นานหน่อยเพราะว่าชอบจริงๆค่ะ <laughs> ทีนี้มาถึงBB ตัวต่อมาเลยเป็นตัว tester อันนี้เขาเขียนว่า 4D นะคะ ก็จะเป็น BB ผสมกับรองพื้นนั่นแหละของ Too Cool for School นะคะ แบรนด์เกาหลีอีกแล้วเป็นอะไรที่แบบฉ่ำๆวาวๆอ่ะก็คือแบบมิติอ่ะแต่ว่าตัวนี้จะค่อนข้างที่จะแบบผสมน้ำเยอะนิดนึงมันก็เลยไม่ค่อยปกปิดมากเท่าไหร่แต่ว่ามันจะวาวๆหันไปก็จะเป็นมิติอ่ะมี 4D อะไรเงี้ยจะเป็นมิติคือถ่ายเวลาแต่งตัวนี้แล้วถ่ายรูปออกมาสวยๆโอเค ประมาณนั้นเป็นตัว test นะคะ ก็ ดีแต่ว่าปกปิดน้อยแค่นั้นเองแหละเขาจะเน้นแบบว่าบำรุงผิวซะมากกว่านะคะ โอเคมาถึงอันต่อมาเลยก็จะเป็น ตัว tester เหมือนกัน ตัวนี้เป็น eye บำรุงผิวรอบดวงตานะคะของ Burt's Bees นะ eye cream นี่แหละจะเป็นเนื้อครีมแบบกึ่งๆโลชั่นหน่อยไม่หนักไม่หนักเวลาแบบลูบๆอย่างเงี้ยรู้สึกสบายตาจริงๆนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้เป็น eye cream Daisy White นะก็คือแบบ ทำมาจากธรรมชาติล้วนๆ 99.0% นะคะ เกือบ 100% เลยก็คือทำมาจากธรรมชาติล้วนๆ ไม่ได้ทดลองกับสัตว์ โอเค ชอบมากอันนี้ ก็คือเป็นตัว tester ของ Burt's Bees ลักษณะของตัว test ของมันเนี่ยเป็นแบบอ้วนๆนะ ตอนที่ได้มาอ้วนๆ พอเราใช้จนหมดมันก็จะเป็นแบนๆอย่างเงี้ยนะคะ ผ่านไปนะ ทีนี้ก็มาเป็นตัว tester ของ คิวเหมือนกัน อันนี้เป็นคิวนะ เป็นตัวมาร์กหน้าแหละ มาร์กก็คือหลังล้างหน้าแล้วก็มาร์กทิ้งไว้ล้างทีเดียวตอนเช้าเหมือนกัน ตัวนี้ก็คือมาร์กหลังล้างหน้าใช่ไหมปุกเล็กๆอย่างนี้น่ารักจริงค่ะ อ่ะ นี้จะบอกว่า 7 ml นะคะ ก็คือวิธีใช้ของเขาก็คือว่าหลังล้างหน้าโบกลงไปทั่วหน้าก็คือทาให้ทั่วหน้ารอประมาณ 10 นาทีแล้วเราก็ใช้ทิชชู่ที่สะอาดเช็ดออกนะคะ แล้วก็นอนได้เลยก็คือล้างทีเดียวตอนเช้านะคะ เราจะบอกว่าตัวเนี้ย ก็คือทาลงไปที่หน้าหน้าเราจะแบบมีความรู้สึกว่ามันอุ่นๆไม่ได้แสบไม่ร้อนค่ะ จะอุ่นๆมันเกิดปฏิกิริยากับผิวหน้าของเรานะคะ เนื้อโลชั่นสีแบบใสๆอ่ะไม่ใช่เนื้อครีมนะโอเคดีมากๆเลยก็คือแบบตอนเช้ามามันรู้สึกว่าผิวหน้าเรานุ่มเนียนดีนะคะ ก็คือ เครื่องสำอางมันก็ออกแบบมาให้เราแบบว่าสวยขึ้นอยู่แล้วนะ เราใช้เพื่อให้สุขภาพผิวเราดีนะคะ ก็เขาทำมาเพื่อให้เราสวยขึ้นเราก็ลองนะ ตัวนี้เป็นไซส์ทดลองอยากได้มาอยากได้แบบไซส์จริง แต่ว่า จนนะช่วงนี้ไม่มีตังค์ จน เอาขนาดทดลองไปใช้ก่อนแล้วกันโอเค ตามนั้นทีนี้มาถึงอันต่อมาอยากได้อันใหญ่นะคะ แต่ว่าไม่มีตังค์มันแพงมากของเซลล์นะคะ ทีนี้มาถึงอันต่อมาเป็น base เขียวของ Welcott นะคะ ตัวนี้มีกันแดด 25 PA บวก 2 ตัวนะ เป็น base เขียวที่ดีตัวหนึ่งจะบอกว่ามันเหมาะสำหรับมันจริง ๆ มันก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่า ผิวค่อนข้างแห้งนะ base เขียวตัวนี้นะก็คือแบบ คือผิวเราแห้งเนี่ยเราใช้แล้วเรารู้สึกดีก็คือใช้ base เขียวมันจะใช้แบบว่าบำรุงผิวเสร็จใช่ไหมกันแดดเสร็จ ถึงตัวนี้มันจะมีกันแดดเราก็ต้องแบบลงกันแดดก่อน แล้วก็กันแดดเสร็จแล้วก็ลง base เขียวตัวนี้แค่เม็ดถั่วแล้วก็วนทั่วหน้าแล้วก็ลงรองพื้นตามอะไรอย่างเงี้ย หน้ามันเนียนมันฉ่ำมันวาวอ่ะนึกออกปะ base เขียวตัวเนี้ยเวลคอร์ดนะเราชอบอ่ะดี <laughs> ทีนี้มาถึง base เขียวของ เลล่านะมีช่วงหนึ่งก็ฮิตฮิตพอหลังๆก็แบบมันซาใช่ไหมมันไม่ค่อยฮิตแล้วใช้มาหลายซองแล้วล่ะส่วนใหญ่ไม่เคยซื้อแบบเป็นหลอดใหญ่ๆหรอกเพราะว่ามันหลอดหนึ่งมันแพงนะคือซื้อแบบซองเล็กๆอย่างนี้มาเติมใส่กระปุกมันก็ได้เยอะกว่านะคะความรู้สึกเรานะรู้สึกว่าอย่างนั้นก็เลยซื้อแต่อย่างนี้คือเอามาทาตัวขาวเฉยๆนะคะก็ไม่ค่อยได้ใช้กับหน้าหรอกแต่ว่าเราชอบสีแบบสีเบจมากกว่าที่เป็นสีแบบ ไม่ใช่สีเนี่ยสีโทนชมพูอ่ะอันนี้เป็นเบจเขียวใช่ไหมชอบสีชมพูมากกว่าอันนี้สีเขียวมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยติดผิวมันจะติดแบบ เหมือนเวลาเหงื่อออกอ่ะมันจะหลุดนะมันจะหลุดอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยติดผิวแต่ว่าก็โอเคเอามาใช้แบบกันแดดตัวได้โอเคค่ะ ราคาจำไม่ได้นะราคาเท่าไหร่แต่ไม่เกิน50 บาทหรอกซองเล็กๆปริมาณอยู่ที่10 กรัมนะคะ ทีนี้มาถึงอันสุดท้ายแล้วค่ะตัวนี้เป็นมาร์คแผ่นที่เหมือนกับคอลลาเจนแหละเป็นก็คือมันเป็นแผ่นแบบนิ่มๆเหมือนคอลลาเจนอ่ะเป็นมาร์คของ It's Skin นะคะ อันนี้ไม่ได้ซื้อเองหรอกเพื่อนให้มานะคะก็ก่อนใช้แล้วหลัง ก่อนที่จะใช้ก็แช่ตู้เย็นไว้มาล้างหน้าให้สะอาดก็มาร์คทิ้งไว้นะคะคือมันจะเป็นคือทำให้ดูแล้วใน IG นะคะมันจะเป็นมาร์ค2แผ่นแยกจากกันมาร์คมันจะนิ่มๆใสๆเหมือนคอลลาเจนเลยเราชอบตัวมาร์คของเขามาคือมันจะเป็นส่วนบนกับส่วนล่างอะไรเงี้ยแปะสัก 15-20 นาทีแล้วก็ดึงออกอะไรเงี้ยนะคะก็มันไม่ได้เน้นความขาวใสค่ะมันเน้นแบบว่าให้หน้าตึงกระชับก็คือหลังจากที่ใช้แล้วเราก็รู้สึกว่าหน้าเราจะเรียบแล้วก็ตึงกระชับขึ้นนะคะก็โอเค ดีในระดับหนึ่งแล้วกันเนาะก็ใช้แค่แผ่นเดียวนะคะเขาบอกว่ามาร์คมันควรจะใช้แบบว่าทุกอาทิตย์นะทุกอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งก็ 1-2 ครั้งโอเคก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วกันนะคะก็ใครมีคำถามอะไรให้ไปถามใน Facebook แล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ